สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆ นะจ้า มื้อนี้ชลิสาเปลี่ยนเวลาทำงานเนาะจ้าเนาะ ก็คือโอทีวันแรกนะคะ มื้อนี้โอทีมื้อแรกของการเฮ็ดงานโรงงานนี้เนาะ เพราะว่าชลิสาได้เป็นพนักงานประจำของโรงงานนี้แล้วจ้า ไปจ้า ย่างไปขึ้นรถไฟนำกันเนาะ ชลิสาสิกลับกล้องก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่เลย บรรยากาศตอนเช้าเนาะ แค่มันเร็วขึ้นแค่ชั่วโมงเดียวเนาะทุกคนเนาะ ล็อกรถก่อน จากปกติเข้า 8 โมงเนาะ เลิก 4 โมงแลงเนาะ มื้อนี้วันอังคาร พุธ แล้วก็มื้อวันพฤหัสเนาะ ชลิสาจะเข้างาน 7 โมงเช้า เลิก 6 โมงแลงเนาะจ้าเนาะ ตอนเช้าๆ ก็สิได้ยินเสียงนกเนาะ เต็มต้นไม้เลยทุกคน อยู่เทิงต้น อยู่คาต้นพุ้นเนาะ นี่ เสียงนก นกหลาย บรรยากาศตอนเช้าๆ ตอนนี้มันเป็น เขาเอิ้นหยัง ฤดูใบไม้ผลิเนาะ อากาศก็บ่หนาวเนาะจ้าเนาะ กลางเว็นก็สิออกไปหาทางร้อนพุ้นละ ยามมื้อเช้าก็เป็นเย็นสบายเนาะ นี่รถไฟ อันนี้เป็นรถไฟเร็วเนาะจ้าเนาะ ว่าแม่นเจ้าของมาเช้าแล้วสิได้จอดรถหม่องนี้ว่าซ่านี่ หม่องนี้ เต็มเบิดทุกคน มีคนมาเช้ากว่าเฮาอีก เขาเจ้าอาจสิเข้างานตี 5 เนาะ ตี 5 6 โมงซี้นะ เขาเจ้าก็มาแต่เช้าแม่นบ่ล่ะ เฮาเข้า 7 โมง เฮาก็มาตี 5 กว่าๆ สิหา 6 โมงเนาะ เพราะว่าสิขึ้นรถไฟตอนเที่ยว 6 โมง 7 นาทีเนาะ จั่งสิไปฮอดพุ้นกะ 6 โมง 20 ย่างต่อ ประมาณ 6 โมง 40 เนาะ เฮาก็จะไปฮอดหน้าประตูโรงงานเลย เพื่อเหลือเพื่อขาดเนาะจ้าเนาะ มาเช้า เพราะว่ารถไฟบ้านนี้นะ มันคิดอยากมามันก็มา คิดบ่อยากมา คิดอยากสิประท้วงมันก็ประท้วงเนาะจ้า เพื่อเหลือเพื่อขาด คุณตาทำไมไม่ถอยรถไปอีก ยามมื้อเช้าก็บ่ได้แตกต่างกันกับตอน 7 โมงดอกทุกคน แต่ว่าคันเป็นหน้าหนาวนี่ โอ้ย บ่อยากพากย์เลย ตอนนี้มันไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ มันก็เลยโอเคอยู่ คันเป็นหน้าหนาวข่อยว่าโอเค มันมืด มันจะมืดคักกว่านี้อีกทุกคนเนาะ แมงวันอีหยังมาแต่เช้าแท้ มันจะมืดกว่านี้อีกทุกคน แล้วมันก็หนาว แล้วมันก็บ่อยากตื่น แล้วมันก็บ่อยากลุกจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่รู้คือกันเนาะว่ามันจะมีโอตลอดไปบ่ แต่ว่าช่วงนี้งานเขาแบบโคตรเร่งเลยอะ ออเดอร์หลาย ออเดอร์เนี่ย โอ้ย สุดๆ ไปเลยเนาะ สถานีรถไฟเนาะ แท็บบัตรก่อน อยู่ไสล่ะ บัตรรถไฟก็ได้ เป็นร้านกาแฟเนาะ เขาเจ้ามากินกาแฟกันแต่เช้าเลยแหละ คือจั่งบ้านเฮาแหละ บ้านเฮาก็ไปกินตลาดเนาะ นี่อ้ายเนี่ยลาวพาหมาลาวมาอีกละ หมาลาว มื้อนั้นเว้าเรื่องอ้ายคนนี้ก่อน อ้ายกับหมาลาวนี่ล่ะ ลาวแบบว่าเขียนจดหมายไว้พร้อมเด้ทุกคน ว่าให้บริจาคเงินซ่อยลาวแหน่ ลาวต้องการเงิน 500 เหรียญ เพื่อที่สิเอาไปเลี้ยงหมาลาวว่าซั่นว่า ติดไว้ข้างอันนี่ล่ะ ข้างลิฟต์นี่ล่ะ ข้างทางขึ้นนี่ล่ะทุกคน บัดนี้นี่ สงสัยเจ้าหน้าที่เขาเจ้าเนาะ มาดึงออก 500 บ่แม่นน้อยๆ เด้ทุกคน ทำงานเบิดอาทิตย์พุ้นเด้จั่งได้ 500 อ้ายลาวก็บ่เฮ็ดงานเนาะ โอ้ย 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 กระเป๋าหลุด มื้อนั้นชลิสาเอาอันบักแอปเปิ้ลมาให้เพิ่น เพิ่นบ่เอาแหมทุกคน เพิ่นสิเอาเงิน เพิ่นว่า บ่เห็นบ่ ว่าซั่นว่า ว่าฉันบ่มีแข้ว ว่าซั่นว่า ยิงแข้วให้ข้อยเบิ่งเด้อ มีอยู่ล่ะแข้วลาวน่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าแข้วเพิ่นแบบประมาณว่าแข้วบ่ดีนะ กินบักแอปเปิ้ลบ่ได้ว่าซั่น เอารถไฟทันมาอยู่ล่ะ
Please mind the gap between the train and platform when getting on and off the train.
2 เหรอ อ๋อ คันมาเวลานี้เราต้องไปแพลตฟอร์ม 2 ทุกคน All station คันมา 7 โมง เราต้องไปหมายเลข 3 เอา เออ ก็เป็นความรู้ใหม่นะเนี่ย เราไม่รู้นะ เพิ่งรู้ ข้อยก็ว่าอยู่ รถไฟคือบ่มีว่าซั่นนะ เว้าเรื่องอ้ายนั่นต่อเนาะ ลาวว่าลาวบ่มีแข้ว ลาวปฏิเสธข้อย แต่ว่าคันเอาเงินให้เอาเด้ ละบ่แม่นมีแต่อ้ายอันนี้เด้ ไม่มีแต่ผู้ชายคนนี้นะ ที่บอกว่าฟันฉันไม่ดีนะ ฉันกินไม่ได้นะ อิหยังซี้ หลายคนเด้ อยู่ตรงชลิสาไปตลาดคือกัน เอาของให้บอกว่าฉันบ่กิน ฉันสิเอาแต่เงินจั่งซี้ก็มี เว้าตรงๆ เลยเด้ เขาบ่ได้เว้าอ้อมค้อมเด้ ปกติขึ้นตรงนี้เนาะ ทุกมื้อชาลิสาสิขึ้นรางนี่ นี่รางนี่ มื้อนี้เปลี่ยนเวลาเนาะ ก็เลยมาขึ้นรางที่ 2 รางที่ 2 ชานชาลาที่ 2 ปกติขึ้นชานชาลาที่ 3 เนาะ เออว่ะ ข้อยก็เพิ่งรู้เด้นะ อ๋อ มันก็อันนั้นอยู่เด้ เออ ข้อยกำลังเบิ่งจออยู่เนาะ เบิ่งจออยู่ ชานชาลาที่ 3 โอ้ย ไกลโพด เปลี่ยนเวลา โอ้ เปลี่ยนเวลาเนาะ เปลี่ยนเวลาแล้วก็เปลี่ยนชานชาลานำ อยู่บนรถไฟแล้ว นี่ รอรถไฟออกนะคะ สู้ๆ ค่ะ โอทีวันแรก